แม่งเอ้ยต้องอันนี้ก่อน
เฮ้ยอย่าจิเก้
อะไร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  อ่ะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะ มันจะโยนใส่กูหรือเป็นเหี้ยอะไร กระโดด เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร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 
ไอ้เหี้ย toxic ไอ้สัส
เอ้ามันโยนใส่กูก่อนนะมึงก็เห็นเลยเนี่ย
เออ
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้แรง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 
เฮ้ยขวาใจ สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น ทู เอ็กซ์ เค โอ ให้ดูกันแต่ไม่ได้มาเล่นตัวละครใหม่นะบอกไว้ก่อนไม่ได้มาเล่น TEEMO หรือว่าวอลวิกแค่ผมรู้สึกว่าตานี้มันสนุกดีนะครับผมเวลาเจอคน teabag แล้วแบบว่าเราสู้กันอย่างเงี้ยมันมีอะไรให้สูญเสียกัน <laughs> มันสนุกดีผมเลยเอามาลงให้ดูกันนะหวังว่าคงจะสนุกกันแล้วก็สมมุติถ้าใครไม่รู้นะครับผมคำพูดหรือคำจาคำด่าของผมเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์ในเกมนะครับผมมันอยากจะ entertain คนดูผมไม่ได้เกลียดเขาจริงๆนะครับผมหวังว่าคงเข้าใจกันนะถ้าไม่เข้าใจก็เรื่องของมึงไอสัตว์ไปดูช่องอื่นที่ผมหงุดหงิดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมเพราะว่าคลิปล่าสุดเนี่ยอ่าคลิปคลิป reaction บอบิกนะครับเออไม่ใช่คลิป reaction ไอยาสุโอะนะครับผมไอยาสุโอะที่โดน เอ็น ที อาร์ น่ะ กูปวดหัวเลยครับพอกูมาวงการ ทู เอ็กซ์ เค โอ นี่กูปวดหัวมากกับแต่ละคอมเมนต์นะครับกับแต่ละอะไรที่กูเจอในเกมนี้นะครับอยู่ Tekken กูไม่เคยเจอพอมาเกมนี้กูเจอเต็มเลยนะครับผมเลยกูหงิดนิดนึงขอโทษด้วยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดคงไม่ได้แล้วว่างๆกูต้องทำคลิปอะไรสักอย่างออกมาแล้วนะครับผมเอาไว้รอดูแล้วกันนะโอเคไหมถ้าใครอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูในคอมเมนต์เอาแล้วกันนะครับอะไรเหี้ยน้อย เคสเลด เดี๋ยวระวัง ระวังเดี๋ยว อ้าวอ้าวบอกปุยมันโดนกูตายนะ มึงก็ด้วย มึงจะมาเก่งกูวะ เว้
โอ
ย้
เฮ้ยกูลืมกูมีเบรกด้วย
เว้ยเบียร์กันหน่อยเบียร์กันหน่อยเบียร์กันหน่อย
เดี๋ยวมึงไอ้ตัวน้อยๆนะมึงมาดู
ไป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  โอ้บอกหน่อยบอกหน่อยโอ้ยบอกหน่อยเลยเอามาด้วยบอกหน่อยเลยบอกหน่อยเอ้ยบอกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสับมันสับต่อไหมใส่มึงอ่ะ นี่แม่งตัวมันกวนตีนชิบหายเลย
กำแพงรวมกันได้กำแพงรวมกัน TEEMO ได้
เอาเดี๋ยวมึงมึงกลางมึงกลางมึงกลางกูรัวเลย
อืมกำแพงรวมกันได้ เออกูรู้ top lane ต้องแพ้กู
เอ้ยมันมันมันกลางลงมา เฮ้ย เอามาดิยี่เดียวเอามาดิ
ไปมึงลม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  อุ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยี่ตัวแม่ง โอ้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 
ตกป่วยแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เฮีย เฮ้ยเอา
โอ้
เฮ็ดแม่เหรอ
โอ้แท้แท้แท้ เฮ็ดแมงอย่างมึงเฮ็ดแมงอย่างวะ เฮ็ดแมงอย่างมึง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 หน่อยมึงเฮ็ดแมงอย่างฮะ แม่งเอ้ยอยากดึงมันทำไมอยู่เลนบนแม่งกวนตีนเงี้ยเหี้ย อืมโอ้ยมันจุดไฟใส่กู มึงคิดว่ามึงเป็นลูกเสือแล้วมึงเฮ้ย
เฮ้ยมันแพรรี่
แพรรี่กูมึงบ้าปะเนี่ยนะ เนี่ยโอ้นั่นมันคือแทนตีแอร์มันเหรอวะไอ้จุดไฟอ่ะหน้าตาอย่างนั้นนะ โอ้โหแทนแทนแทนเบกูเลย
โอ้
โอ้ยอืออือ อืมอืม โอ้แทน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 เออตรงนี้หน่อยค่อยว่ากัน แทนแทนกูจะกูจะแท็กไงวะ เออ
ชิบหายชิบหาย
เอาเลยแทนบอกนี่บอกเก่งเท่า TEEMO หรอก ชนให้ โอเค เนี่ยที่
กูเอาอยู่โจกูเอาอยู่
โอ้ย TEEMO ตายมันก็สมาแล้วเพื่อน เฮ้ยนี่มันเอาเรื่องว่ะ
อุ้ย
ไม่ TEEMO ตายมันก็ยังมีมีพี่สงอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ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 
โอ้
ไอ้เหี้ย ทำไมมันทำอย่างนั้นล่ะ อ้าวมึงเจอเพื่อนกู
กูเตือนมึงแล้วเด้อ
อ้าว อ้าว
โอ้โห
อ้าวแล้วไง อี เย็นแม่ เหี้ยดิ
ที่แอบแม่ง
โอ้
โอ
เลิกดู
้
เลิกดู เลิกดู โอ้
โอ้ฟิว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 
เฮ้ย มานี่ดิเอ้าเฮ้ยมันตายอย่างนั้นมีเบรกไหมไม่มีนี่หว่า
เอโมตาย
โอ้ย ดิโวโซ มึงเลิกกระโดดดูเมียงเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าโอ้โหพอกูจะเดินเข้าไป anti-air เสือกทำท่านี้บักสัตว์นี่ มักเฉพาะการกระโดดน่ะมักหลายใช่ปะ มักโดดใช่ปะมักโดดมักโดดป่ะชีวิตมึงทำเหี้ยอะไรโดดอย่างเดียวป่ะ เฮ้ยเหี้ย บุดบุดบุดยาวมาไอ้เหี้ย เฮ้ยยาว เอาอีกแล้ว โอ้โอ้ เชี่ยแทนมันเอากูอีกแล้วเดี๋ยวกูต้องให้มึงออกไปช่วยแล้วว่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนมึง
ได้
เฮ้ย ตายซะบักคุย แค่นั้นแหละ แล้วจบละเดี๋ยวพวกกูแก้ทางละ
ฟิวเกิน
จบละอันนี้เดี๋ยวพวกกูแก้ทางละอันนี้นั่นเอง
เออ
โอ้ย
แต่ได้ตัวน่ารำคาญเลยวะ
ผมเป็นคนน่าหีเลย โอ้ยแม่งเอ้ยต้องอันนี้ก่อน
เฮ้ยอย่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อะไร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  อืม เป็นเหี้ยอะไร หนี แม่งดูดิแม่งเล่นโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ยเอานี่ โอ้ยอือ อืมบักควาย
เรื่องคอมโบได้กับฟรีได้
โอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
เออ
เป็นเหี้ยเลย
โอ้แรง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 
เฮ้ยควายใจ
โจโจ
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย
เอ้ยกลางกระบาลเลย
เอออ้าวอ้าวอ้าวแล้วตึงไง แล้วตึงไงมึงกระโดดใหม่ดิ นั่นแหละบักสัตว์อืม อืม อืมอืม พวนพวนเพิ่นน่ะมึงเพิ่นน่ะ แพรรี่คักคัก มันรำคาญเลยเหี้ยจริงนะแล้วกระโดดดิ
โอ้ย
เอ้าเนี่ยเอ้ยกระโดดมาข้างหลังกูไงนั่นเองอะ อืมโดดไง อืมอืม โอ้ไม่มี อืมอืม อืมมันเป็นเป็นควยเป็นเป็นนี่เป็นควยอะไร อืม อืมสวยแทนมากสวยสวยมากแทนสวยสวยแทนมากสวยสวยแทนมาก อ่ะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะ มันจะโยนใส่กูหรือเป็นเหี้ยอะไรกระโดด เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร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 
ไอ้เหี้ย toxic ไอ้สัส
เอ้ามันโยนใส่กูก่อนนะมึงก็เห็นเลยเนี่ย มึงก็เห็นแล้วมันโยนใส่กูก่อนแล้วสิ่งที่กูควรทำคืออะไรรู้ป่ะมึงรู้ใช่ไหมแดนมึงรู้ใช่ป่ะ
ดูดูไปไปไป
เหี้ยเอ้ยเหี้ย
มันโยนใส่กูก่อนละ แล้วก็เราก็พิมพ์ว่าจีจี